ไปดูสลัมบนดอยกันสักนิดไหมครับ
อืม
ดอยภูทับเบิกนี่แหละ
โอ้ นี่แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต
มันมีสลัม มันมีสลัม
ใช้คำนี้เลยเหรอ มันเป็นสลัมเลยเหรอ
อ่ะ
เห็นตรงไม่ตรงไปดู
เราจะ kick off จาก Facebook ที่ใช้ชื่อว่าจุดกลางเต็นท์
ค่ะ เขาเป็นคนโพสต์ประจานแจ้งบอกให้เรารับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ภูทับเบิก
โอเค Facebook เพจที่ชื่อจุดกลางเต็นท์ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า
แฮชแท็กภูทับเบิก เพิ่งไปมาเมื่อวาน ฝากผู้เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อย การก่อสร้างแถวแถวผาหัวสิง ภูฟ้าเพียงดิน บังวิวทิวทัศน์ธรรมชาติมาก
เอ๊ะ
เท่านั้นไม่พอต้องไปดูภาพ
บางอย่างไร
อืม
สร้างอะไรและไปบางอย่างไรไปดูภาพที่จุดกลางเต็นท์เขาโพสต์ประกอบข้อข้อความจากนี้สิครับ
ค่ะ
นะเห็นไหม เห็นไหม
นี่เห็นสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่างที่มันผุดขึ้นไหม
เห็นไหม เอ่อ เป็นสิ่งปลูกสร้างบนดอยแถวแถวภูทับเบิก
ค่ะ
มันอุจจาระสายตา
อืม
ไปดูอีกภาพหนึ่งที่โพสต์อยู่ในจุดกลางเต็นท์
อีกภาพหนึ่งมันก็มีความชัดเจนยิ่งขึ้นเราเห็นว่ามันคืออะไร
ยิ่งชัดขึ้น
นี่เลยค่ะ
นี่ไปสร้างตรง
มันเป็น สร้างที่พักเลยบนเนินอ่ะ
ที่จริง ที่จริงตามกฎหมายเนี่ยไปจับจองไปทำอะไรที่ลาดชันอย่างนั้นไม่ได้นะ
ใช่ความลาดชันนี่ดูแล้วไม่น่าจะทำก่อสร้างใดๆได้ เกินสามสิบใช่ไหม
ที่มันลาดชันมากที่มันลาดชันมาก
อืม
ดูสิครับไปปลูกสร้างอาคารอย่างนั้นในบริเวณอย่างนี้
นี่ไง
เวลาฝนตกดินสไลด์มันน่ากลัว
กะจะกวาดวิวสวยๆไว้เลยอะที่พักแห่งนี้ได้ชมวิวแบบธรรมชาติธรรมชาติจริงๆ
โอ้
อืม
ในบัดดลนะในช่องเว็บบอร์ดของจุดกลางเต็นท์นะ
มีคนช่วยฟ้องช่วยแจ้ง
มีคนช่วยประจาน
ค่ะ
อย่างเช่นคุณหนุ่มคุณหนุ่ม
อ่าคนนี้
คุณหนุ่มอินดี้คุณหนุ่มอินดี้
เขาบอกเลยเขาส่งภาพให้ดูเลย นี่เห็นไหม
ครับ
มันกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักนะคะ เป็นตึกแล้วเป็นถนนหนทางที่เทปูนเข้าไปอ่ะ มันเข้าไปอยู่กลางธรรมชาติบนเขาอ่ะ
คำถามก็คือใครบางอาจไปเทปูนไปตัดถนนบนดอยภูทับเบิก
ใครอนุญาต ใครอนุญาตให้ทำ
เมื่อตัดถนนมันก็บรรลัยสิครับ
นี่ไง
ถนนไปถึงที่ไหนความบรรลัยมันก็ไปถึงที่นั่นเพราะสามารถเข้าไปสร้างอะไรต่อมีอะไรได้
ทะลุทะลวง
อย่างในภาพ จะเรียกว่าสลัมหรือเปล่า ไม่รู้
นี่เขาฟ้องกันมา ถ้าส่งกันมาก็เยอะแยะ อันนี้ก็ชัดเจนมาก
ทันทีที่จุดกลางเต็นท์โพสต์ภาพเหล่านี้ขึ้นมาผมนึกถึงใครรู้ไหมฮะ
ค่ะ นึกถึงใครคะ
ผมนึกถึงผู้การพงเพชรเกศสุภะของผม
อ๋อ
พันเอกพงเพชรเกศสุภะเป็นนายทหารกอรมน
ค่ะ
ติดพันเอกอยู่นานนานติดมาตั้งหลายปีกำลังจะเกษียณ
นานจน เออ นานจนเกือบลืม
ยังไม่ได้ขึ้นกับเขาเลย
อืม
สาเหตุที่ไม่ได้ขึ้นก็เพราะว่า แกเป็นมือปราบ
งานแต่ละงานดูสิ
แกเป็นมือทวงป่า
นั่นแหละมือปราบทวงป่าโอ้โหแต่ละคนที่แกไปจัดการนะดูสิ
พ่อลูกตระกูลวิลาวันแถวแถวปราจีน
ฝีมือนี่
ก็เป็นฝีมือของผู้การพงเพชร
นี่ไง
มิน่า
มีหน้าจะเกษียณแล้วใช่ไหม
ถึงไม่ได้ขึ้น ถึงไม่ได้ขึ้น
ก็ยังปราบยังทวงคืนผืนป่าให้อยู่เนี่ย
พอเห็นภาพในจุดกลางเต็นท์ผมนึกถึงผู้การพงเพชร
ค่ะ
ทีมงานก็ต่อสายไปที่ผู้การ
โอ้โห
ผู้การก็ส่งภาพภาพหนึ่งมาให้ดู เป็นภาพหมายเลข E
มาดูกันเลย
อ้าว หมายเลขงออ่ะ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 ไปดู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 
งองอค่ะ มาดูเลยภาพนี้ค่ะ
นี่คือภาพที่ผู้การพงเพชรส่งมาให้เป็น
ค่ะ
ภาพ the before after
Before and After ปี สองพันยี่สิบ
before after ซ้ายมือก็คือ before ปี สองพันยี่สิบ ยังดูเขียวยังดูสวยงามอยู่
ไม่มีอะไรแปลกประหลาดมหัศจรรย์เกิดขึ้น
มาฝั่งขวามือมัน after ถ่ายเมื่อต้นปีนี้เอง
สองพันยี่สิบสาม
ถ่ายเมื่อต้นปีนี้เอง
และมีข้อความ
เริ่มมี อะไรที่มันละเกะละกะอุจาดอุบาทสายตาขึ้นไปปรากฏใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ล่าสุดผู้การพงเพชรบอกว่าธรรมชาติไม่หลงเหลืออีกต่อไปปัญหาบนภูทับเบิกกำลังซ้ำรอยเจ้าที่เพิกเฉย ต่อหน้าที่นายทุนรุกป่ารีสอร์ทผุดเป็นดอกเห็ดกลายเป็นสลัมบนดอย
นี่คือคำว่าสลัมบนดอย
จากต้นปีขยับมาแค่ตอนนี้เท่านั้นเองกรกฎาผู้การบอกว่าภาพ
ค่ะ
after สองพันยี่สิบสาม ทางฝั่งขวามือมันมากกว่าที่เห็นบนจอ
มันไม่ใช่แค่นี้ละ ไปกันที่อืม
ดังนั้นเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่พันเอกพงเพชรเกศสุภะค่ะในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการสปปสี่กอรมนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้การ
สวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับสวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับผู้การจะเกษียณปีไหนผู้การ
ค่ะ
เกษียณปีหน้าครับผม
เกษียณปีหน้าปีหน้าจะได้ขึ้นนายพลไหม
โอ้เกษียณปีหน้ายังไล่ <laughs>
ก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชานะครับ
โอ้ ตอบเสียงเบาๆ
ถ้า ถ้าไปทวงป่าบ่อยๆก็คงได้ขึ้นหรอกผู้การ
ขึ้นที่ไหนอืม
อ่ะโอเค จุดกลางเต็นท์เขา โพสต์ภาพประจานเขาบอกว่าแถวแถวผาหัวสิง ภูฟ้าเพียงดินมีการบุกรุกขึ้นไปก่อสร้างอะไรต่อมีอะไรเป็นสิ่ง
ก่อสร้าง
ที่อุจาดและอุบาทสายตามากเลยในสองจุดนั้นผู้การไปดูแล้วเป็นไงฮะ
ข่าวมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย
ครับเอ่ออันนี้เดี๋ยวผมต้องเรียนเท้าความนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คือตั้งแต่เริ่มเริ่มมีการจับกุมบนภูทับเบิกเนี่ยประมาณปีห้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้บริเวณนี้ยังบริเวณผาหัวสิงนี่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
อืม
อืมยัง
ยังเป็น
อืม
ไม่มีอะไรเลยนะปีห้าเจ็ด
มีสภาพเป็นป่าหมดเลยนะครับใช่ครับ
ค่ะ
จนกระทั่ง มาจนปีที่ ปีห้าเก้านะครับ
ค่ะ
ปีห้าเก้าที่มีการรื้อถอนกันนะครับ
ครับ
ตรงอ่าไอ้ช่วงนั้นน่ะไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับ
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ย มาเริ่มมีมีการดำเนินการเนี่ยบริเวณผาหัวสิงเนี่ยประมาณปีหกศูนย์
ปีหก
หกศูนย์หกหนึ่ง
หมายถึง
ศูนย์
ประมาณนี้เริ่มเข้ามาครับ
หมายถึงเริ่มบุกรุกไปก่อสร้างใช่ไหมหมายถึงเริ่มบุกรุกไปก่อสร้าง
เริ่มเริ่มเริ่มใช่ครับเริ่มลุกคืบเข้าไปบริเวณที่เป็นหน้าผาครับ
ผาหัวสิง ค่ะ
เลยผมผมได้ได้นำกำลังเข้าไปตรวจยึดนะฮะเมื่อปีหกสาม
ปีหกสามตรวจยึดอ่า
ตอนนั้นที่เป็นข่าวดังพอสมควรครับ
ค่ะ
ครับ
บริเวณผาหัวสิงจนกระทั่งอ่ามีการติดป้ายประกาศห้ามก่อสร้างห้ามใช้อาคารนะครับ แล้วก็
ครับ
เอ่อช่วงนั้นก็เงียบไปแล้วนะครับ เงียบไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่า พอมา จากปีหกสามมาเนี่ย จนกระถึงถึงปัจจุบันเนี่ยครับใช้เวลาไม่กี่ปีแต่ทำไมผมก็ยังสงสัยอยู่ทำไม ในพื้นที่ถึงปล่อยให้มีการก่อสร้างได้
ก่อสร้างจนเสร็จอะ
ครับ
อืม
ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่เลยครับ
เหรอคะ
ครับ
ตอนนี้อีกหลายจุดเลยครับ
ครับ
นี่
ขนาดขนาดนี้บนบนภูทับเบิกนะครับไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะตรงผาหัวสิงนะฮะ
ครับ
เอ่อ ผมผมประมาณการนะครับจากที่ส่งสายข่าวไปไปตรวจสอบดูเนี่ย
ครับ
เมื่อปีเมื่อปีหกห้าเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมีเพิ่มขึ้นประมาณสามร้อยแห่งนะครับ
อุ้ย
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
สามร้อยรีสอร์ทนะครับใช่ครับ
สามร้อยรีสอร์ทบนภูทับเบิก
ภูทับเบิก
ใช่ครับแต่ว่ามาปีนี้ปีหกหกเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณห้าร้อยแห่งครับ
ห้าร้อย
จากสามร้อยเป็นห้าร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ครับภายในปีเดียวนี่แหละครับ
โอ้โห
ครับ
คือ
มันไปหนาแน่นบริเวณไหนฮะหนาแน่นตรงผาหูผาหัวสิงหรือหนาแน่นตรงฟ้าเพียงดินหรือมันพรุนไปหมดเลยฮะ
เต็มไปหมดแล้วหรือเปล่าคะ
อ่าเต็มทั้งดอยดีกว่าครับ คือถ้าเกิดว่าเรามองพอดีผมเสียดายผมไม่ได้มีภาพถ่าย ถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนนะครับจะเห็นว่าแสงไฟเนี่ยบนดอยเนี่ย สว่างไสวทั้งดอยเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าสร้างเต็มไปหมดละอืม
คือคุมทั้งดอยเลย ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้โดยเฉพาะตรงผาหัวสิงเนี่ย มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นรอยต่อนะครับระหว่าง พื้นที่รับผิดชอบของกรมป่าไม้กับกรมอุทยานนะครับเป็นพื้นที่รอยต่อกัน
ครับ
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยตรงผาหัวสิงอ่ะที่เป็นที่เป็นจะงอยยื่นออกไปนะครับ
ครับ
ตอนนั้นผมไปผมก็ได้ บอกให้มีการปิดกั้นแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับนอกจากที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องการบุกรุกพื้นที่แล้วแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ มันมันเสียวที่ดินจะถล่มดินจะสไลด์นะครับ
มันเป็นจะงอยยื่นออกไปด้วยแล้วไปสร้างอ่ะอืม
น่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัว
ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยครับเพราะว่า ถ้าเมื่อกี้ที่ที่ท่านคุณดนัยเห็นนะครับ
ฮะ
ไอ้ที่เขาส่งกันมาในในในโซเชียลเนี่ย
ฮะ
ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตรงชะง่อนหน้าผาก็มีนะครับ
โอ้โห
โอ้มันสร้างไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ต้องชะง่อน ชะง่อนผาเลยเหรอ
มันสร้างไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะตรงนี้เราไปอนุญาตได้อย่างไร
โอ้สร้างไม่ได้อยู่แล้วครับคือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เดิมเดิมพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็พูดง่ายว่าเป็นป่าสองสี่แปดสี่นะครับ
ค่ะ
เป็นป่าสองสี่แปดสี่เนี่ยมันไม่มีบทบัญญัติที่จะให้รื้อถอนได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ในช่วงนั้นน่ะเราก็ได้นำเรียนปัญหาเนี่ยขึ้นไปจนกระทั่งหัวหน้าคสชเนี่ยได้ออกคำสั่งที่สามสิบห้า
ครับ
ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ครับ
คือให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการที่รื้อถอนได้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คือคือตรงนี้มันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นป่าสงวนใช่ไหมครับ
ครับ
คือถ้าเป็นป่าสงวนเนี่ยมันก็จะมีมาตรายี่สิบห้าสามารถที่รื้อถอนได้
อืม อืม
อ๋อนี้ไม่มีอืม
หรือถ้าเป็นอุทยานเนี่ยก็จะเป็นมาตรายี่สิบสองสามารถ
อืม
รื้อถอนได้นะครับ
อืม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 
แต่คราวนี้พอพอเป็นมาตราเป็นป่าตามมาตราสี่เนี่ย อ่า มันก็เลยไม่มีบทบัญญัติให้รื้อถอนฉะนั้นคำสั่งคสชที่สามสิบห้าเนี่ยจึงให้อำนาจเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่ภูทับเบิกนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีอยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นายอำเภอหล่มเก่า ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลก
ครับ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
แล้วก็และโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
เนี่ยแหละครับก็ต้องถามทั้งทั้งทั้งห้าท่านนี่แหละครับว่าทำไมถึงปล่อยให้ให้ให้มีการดำเนินการอย่างนี้ได้ครับ
ครับฟังไปฟังมาฟังไปฟังมาพื้นที่ภูทับเบิก
อืม
หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะเหลือเกินไล่กันตั้งแต่กระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อมเยอะกันไปหมด
ครับ
รวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยอ้าวเพิ่มอีกหนึ่งหน่วย
อ่าด้วยครับใช่ครับ
ครับ แล้วยังไงฮะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
แล้วยังไงฮะ
เออ
นี่ผมถามต่อไม่ออกเลยนะผู้การ
เออ เห็นอย่างนี้
อ๋อ
เหนื่อย เหนื่อยแล้วทำไงฮะเนี่ย
ภารกิจยังไม่จบครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาปัญหาที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับบนภูทับเบิก ก็คือปัญหาเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ เนื่องจากว่าพื้นที่พื้นที่ภูทับเบิกเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งเอนะครับ
อืม
เป็นพื้นที่ต้นน้ำเป็นภูเขาสูงชันนะครับจริงๆแล้วมันต้องอนุรักษ์ไว้แต่ในเมื่อมันมีพี่น้องประชาชนอยู่
ครับ
คนที่อยู่ได้ ม้งที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมก็สามารถอยู่ได้ตามสิทธิ์ครับ
ครับ
อันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยในรีสอร์ทคนที่อยู่เนี่ยผมว่าลองเช็คได้เลยครับในพื้นที่จะรู้กันดีว่า เป็นในทุนเกือบทั้งนั้นแหละครับ
อืมใช่
อืม
มีมีมีเป็นคนเดิมเนี่ยเดิมเนี่ยที่ตอนที่อ่า อ่าผมแล้วก็คณะทีมงานได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็ไปจัดระเบียบเนี่ยตอนนั้นจนเหลือแค่ประมาณห้าสิบห้ารายนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมอืม
คราวนี้ปัญหาเรื่องปัญหาเดิมเนี่ยมีแค่เรื่องการใช้สารเคมีนะครับ
อืมอืม
อ่าเรื่องสารใช้สารเคมีจากการปลูกกระหล่ำอะไรใช่ไหมครับแต่
อืม
ค่ะ
ขณะ
ใช่
ตอนนี้อะคะมันลามไปถึงไหน
นี้พอมันมีรีสอร์ทขึ้นมา
อืม
เรื่องปัญหาเรื่องขยะตกค้างครับ
อ๋อเป็นปัญหาขยะอีกด้วยที่เพิ่มเข้ามา
แล้วก็น้ำเสีย
เพราะคนก็ไปเยอะ
ใช่ครับ
อืม
อ่าน้ำเสียที่ไหลลงมาสู่ด้านล่างเพราะฉะนั้น แล้วก็มีปัญหาเรื่องขาดแคลนแหล่งน้ำ
ครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยร้องเรียนมามาที่ผมเยอะครับ
ค่ะ
ครับ
ร้องเรียนมาว่าเขาขึ้นไปเที่ยวแล้วน้ำเป็นโคลนเป็นอะไรลักษณะนี้ครับ
ครับ
อืม
คือคืออันนี้มันมันก็ต้องแก้แก้ปัญหาในทุกเรื่องนะครับ นอกจากการบุกรุกพื้นที่แล้วนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมจะมาทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
แต่ผมอยากให้ชี้เห็นปัญหาว่าถ้าเราปล่อยกันอย่างเงี้ย
ครับ
ผมไม่อยากให้มันเกิดโศกนาฏกรรมแบบในหลาย ๆ ประเทศนะครับ
อืม
ใช่จุดที่ตั้งมันเสียวหวาดเสียวจริงโอกาสสูงนะอืมที่จะ
อืม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นได้เนี่ย
คำถามสุดท้ายผู้การจะทำไงดีอ่ะโอเค
เออ ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ปัญหามันเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วจะทำอย่างไรดีฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะขับเคลื่อนนะผมก็จะประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่ โดยเฉพาะนะทางทางกรมป่าไม้เนี่ย
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งที่มีอำนาจในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะครับ
ฮะ
ก็จะประสานให้ให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะฮะ เพื่อเพื่อที่จะเบรกต้องเบรกบ้างนะครับ เพราะว่าผมว่า เครื่องมือก็มีให้แล้วนะครับ เครื่องมือก็คือคำสั่งคสช.ก็มีให้แล้ว จริงๆกฎหมายปกติก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
กฎหมาย พรบป่าไม้ก็ใช้ได้ ถ้าเกิดมีการทำอย่างจริงจังตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ
คราวนี้มันมันบานบานปลายมาจนขนาดนี้ผมว่าปัญหามันยากที่จะแก้ไขละ
ยากแล้วต้องทำใจ
ถ้าถ้าเกิดขึ้นไป
อืม
แล้ว
ก็
โห
ครับมีเจ้าที่บางคนบอกผมว่ารอรัฐบาลใหม่ด้วยผมก็เลยบอก
ค่ะ <laughs> อ่ะ
เกี่ยวกันไหมเนี่ยครับ
เออ ลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะคะ
<laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย
อืม
เอาเอาสุดท้ายสุดท้ายผู้การดูแลตัวเองดี
ครับ
ค่ะอีกหนึ่งปีถึงปีหน้า
ๆหวังว่าหวังว่าตุลาปีนี้จะได้ขึ้นนายพลนะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณนายคุณธรรมรัตน์ครับครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะพันเอกพงเพชรเกศสุภาหัวหน้าชุดปฏิบัติการสปปสี่กอรมน
เนี่ยจะไปทวงป่าจนกระทั่งไม่ได้ขึ้นนายพลน่ะ
ก็นี่ไง
นี่แหละประเทศไทย
อืม